กูช่วยอะดึงโอ้ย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 
เป็นอะไรทิ้ง
อันนี้มันนิ้วไหลเล็บ
เอา ปันโท
นี่เลิกกินซะมั่งตัวจะเท่าท้าวเวทอยู่แล้วมึงอะ ข้าเอง โอ้ไม่มีเส้น
มึงตีเลยตี เออตี
เน้นเขี้ยวเน้นฟัน สัญญาณ
กูหาเส้นไม่เจอ
ที่บ้านไม่มีใหญ่ๆอย่างนี้เล่นไง เออแค่นี้ก็อิจฉากันกูเบื่อว่ะ
มึงส่งประมาณกูนะเต่า
เดี๋ยวดวงกูยิ่งไม่ดี
อะไรแล้ว
อย่างมึงโดนมึงไม่เจ็บหรอกมึงไม่มีอ่ะมึงไม่มีอ่ะ โอ๊ยอย่าเบลไอ้เบลไอ้ ใจ อย่า
รู้
ไม่รู้มึงไม่รู้
เวลาเล่นในรั้วปล่อยปั๊บเอ้ยปั๊บเงี้ย
อย่า
เฮ้ยบ้า
ถ้าสมมติมันโดนจริงๆ
อ้าวตายไง
เออ
ตายไง
เฮ้ยแก่ๆนี้จะไปหาที่ไหนได้อีกอะ
บอกมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเห็นแดกทั้งคืน
นี่หมายถึงฟุกเหรอ
ไอ้ตัว
อ่า
กลัวกับข้าวเขาเหลือจะได้ของ
ลุกลุกลุก ลุก เร็วๆแม่ช้าเหลือเกิน มานี่กูช่วยอะดึง
เอาดึง
โอ้ยโอ้ย
เป็นอะไรทิ้ง
อันนี้มันนิ้วไหลเล็บ ลูก
เอา ปันโท มึงนี่
นี่เลิกกินซะมั่งตัวจะเท่าท้าวเวทอยู่แล้วมึงอะ
ไม่มีเรี่ยวแรงเลยเหรอ
เอาไป
ไปไม่น่ามาเป็นโจรเลยเนี่ย โหน่ากลัวนี่ตายสองคนนี้นี่
เฮ้ย ตายวะ
นั่น
เป็นไงบ้างวะ
ตายแล้ว โอ้โหเลือดอาบเลยเนี่ยเขาไปดูก้อนตายหรือยังเนี่ย
โอ้โห
ตายไหม
น่าเลื่อมใส
ตายไหม
สรีระไม่เน่าไม่เปื่อยด้วย
ดูดิ
ตาย
ตายแล้ว
ตายอยู่อย่างเงี้ยตาย อยู่ได้
แต่กูว่ายังไม่ตายอย่างเงี้ย
มันเป็นเฮือกสุดท้ายไงมันก็ต้องแบบเด้งอย่างนี้ไงตาย
ยังไม่ตาย
ตาย
ยังไม่ได้ดูเนี่ยยังไม่
มึงดูยังไงมึงดูยังไงไม่ตาย
นั่น ยังไม่ตายเห็นไหม
เฮือกสุดท้าย
แกงอตัว
ตาย
ยังไม่ตาย
ว่าตายเอา
ยังไม่ตาย
ตาย
กูว่ายังไม่ตาย
ว่าตายอ่ะ
อ่ะงั้นตายก็ตาย
อ่ะยังไม่ตายยังไม่ตาย
เอา จะเอายังไงเนี่ย
เอาไง มึงจะเอายังไงแน่
นะ
ตายแล้ว โอ้ยแต่คนนี้เฮ้ยทำยังไงดีถึงจะรู้วะ
นั่น แกส่งเสียงเนี่ย แกส่งเสียงครวญครางอ่ะแสดงว่ายังไม่ตาย
ลองเช็คดิ
โอ้เช็คก่อนเลยเช็คชีพจรเนี่ย
ตายจริงเปล่า เออนั่นแหละ
เอาให้แน่นอนไปเลย ไอ้ชีพจรเต้นเนี่ยแสดงว่า ยังไม่ตาย
เป็นไงนี่อยู่เฉยๆอย่าเครียด
เหี้ยอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยเต้นอยู่
เฮ้ย
พี่ประจรเต้นอยู่เต้นอยู่
แสดงว่ายังไม่ตาย
เออ
เดี๋ยวกูไปดูตามคนนู้นฝากไว้ก่อน
รอด กูเจ็บ
ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
โอ้โหกูรำคาญจอกมึงเหลือเกินเนี่ย
เฮ้ยแล้วมึงจับเส้นมาตรงไหนวะ
ก็ตรงจุดสำคัญไง
จุดสำคัญ
เออจับเลย ถ้ามันเต้นอยู่อ่ะแสดงว่า
อันนี้สำคัญที่สุดในชีวิตกูแล้ว ถ้าขาดมันไปอีแก้วงุนงิดไตห้าเลย
ใช่เหรอของคนนี้เหรอ
อุ้ยไอ้นี่ไม่มีเส้นว่ะ
มันจะไม่มีได้ไงเล่า
เฮ้ยเต่า
มันมีทุกคนเต้นอยู่ที่ว่ามันเต้นหรือไม่เต้นเท่านั้นแหละ
มันไม่มีเต่าเต่าไม่ต้องเกรง เต่าไม่ต้องเกรง
มึงรู้จักเขาเหรอ
ข้าเอง โอ้ไม่มีเส้น ไม่มีอ่ะ
มึงตีเลย ตรงจุดสำคัญเนี่ยปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเต้นเลยเต้นเออเต้น
อะไร
เน้นเขี้ยวเน้นฟัน สัญญาณ
กูหาเส้นไม่เจอ
ที่บ้านไม่มีใหญ่ๆอย่างนี้เล่นไง เออแค่นี้ก็อิจฉากันกูเบื่อว่ะ
กูจะหาเส้น มึงส่งประมาณกูนะเต่า กูต้องหาเส้นมันเฮ้ยโอ๊ย เจอแล้วยังไม่ตาย
ฮะ ยังไม่ตายใช่ไหม
เส้นมันเต้นดุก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 อยู่เนี่ย
นี่ตาคนนี้นี่น่าจะเป็นเยอะเนี่ย
เออ
เส้นกระตุกตลอดเลยอะ ทำดีๆนี่เขายิ่งเสี่ยวอยู่เนี่ย
โอ้ย อย่าไอ้เบลเดี๋ยวผีผลัก
หัวเราะ อะไร
เอามีด
พี่ที่ไหนไปดูลิเก
เดี๋ยวมันเบล
นี่
เดี๋ยวดวงกูยิ่งไม่ดี
อะไรแล้ว
เห็นไหมเนี่ยมึงยังไงนี่เลย
พ่อมึงก็แค่ดื้อเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลย
มานี่ก่อนเอายังไงดีเนี่ยตาคนเนี้ย
ยัง มึงโดนมึงไม่เจ็บหรอกมึงไม่มีอ่ะ โอ้ยอย่าเบลไอ้เบลไอ้ เบลใจ อย่า
รู้
ไม่รู้มึงไม่รู้
เวลาเล่นในรั้วปล่อยปั๊บปั๊บเอ้ยปั๊บเงี้ย
อย่า
เฮ้ยบ้า
ถ้าสมมติมันโดนจริงๆ
อ้าวตายไง
เออ
ตายไง
เฮ้ยไม่ได้
เฮ้ยกูพร้อมเล่นงานช่วย
แก่ๆนี้จะไปหาที่ไหนได้อีกอะ
น่าสงสารเฮ้ยเสื้อผ้าเสื้อผ่อนมึงดูดิเพชรวิบวับเลย
ก็ตาคนนี้รวยเนี่ยไม่งั้นไอ้พวกโจรมันจะมาไล่ปล้นเหรอ
ถอดเสื้อผ้าเอาไปขาย
อะไรนะ
เอาทองเอาแหวนมันเอาเพชรมันไปขาย
เอ้ยไม่เอาไม่เอาลูกจะบ้าเหรอจะไปตัดฟืนอยู่ดีๆนี่ไปชวนขโมยเสื้อผ้าเสื้อผ่อนชาวบ้านเขาต้อง
มันจะตายห่าอยู่แล้วมึงไม่เอาคนอื่นมาเห็นเขาก็เอา
ไม่เอาอะ เดี๋ยวติดคุกติดตารางมันเอาไปคนเดีย่วเถอะ
แม พ่อพระเอก
โอ้ย
พระเอกจริ
อะไร
มึงไม่เอา
ไม่เอาหรอก
อะไร
กูถูก
แหม่แล้วที่ทำคนอื่นเขาจุกเรา
อะไร
ต่อยมวยไฟติ้ง
นี่มึงก็รู้ไปซะทุกเรื่องเนี่ยรู้จักเขาเหรอ
มึ งไม่เอาเรื่องของมึงกูเอาคนเดียวนะ
มึงเอาเลยคนเดียวเลยไปเลย ไม่เอาหรอกอยู่ดีๆมาชวนเป็นขโมย
มีอะไรบ้าง
มีที่ไหน
อยู่เฉยๆเอ็ดไม่ต้องเกรง เฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ยไปหยิบอะไรของเขามาอีกเนี่ย
ไม่รู้นี่เป็นสีทองนี่
อ้าวมึงนี่ขี้สงสัยจริงเลยเนี่ย
ฮะ
อะไรอะ
เงินเก็บกด
ฮะอะไรอะ
กัน อ่าน
ฮะ
ไม่ออก ดีนะกูซ้อมลบมาแล้ว ฝ่ายที่กล้าช่อให้แย่
กูก็ตกใจเนี่ยมึงอ่านออกไปเนี่ย
กูอ่านออกที่ไหนแล้วกูเรียนป.6 ตกป.7 สำเร็จอนุบาล
มานี่
งานดิ
มันมีตัวหนังสือไงโอ้ยมีตัวหนังสือจริงด้วย
ลองอ่านดู
นี่มานี่มานี่
แยงแบบ
นี่